โรงเรียนบ้านสะปำมงคลวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งเป็นเวลากว่า หกสิบหก ปี ด้วยความร่วมมือระหว่างอำเภอจังหวัดภูเก็ต กับท่านขุนเลิศโภคารักษ์ คหบดีชาวภูเก็ต และนายประสานจิตเกื้อ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ตำบลเกาะแก้วในขณะนั้น โดยท่านขุนเลิศโภคารักษ์ สละที่ดินให้เป็นที่ตั้งโรงเรียน ขนาดเนื้อที่ สามสิบเจ็ด ไร่ สองร้อย ตารางวา ด้วยเจตนารมณ์ที่ดี หวังให้ลูกหลานชาวภูเก็ต มีสถานศึกษา มีความรู้ และเติบโตเป็นเยาวชนที่ดี โดยเริ่มแรกเปิดสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ มีนักเรียนในปีแรกจำนวน สามสิบ คน และครูจำนวน สาม คน ปัจจุบันในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านสะปำมงคลวิทยา ยังคงยึดมั่น และดำรงตามปณิธานของท่านขุนเลิศโภคารักษ์ที่ว่า พัฒนาวิชาการ สืบสานวัฒนธรรม สัมพันธ์ชุมชน ในการบริหารจัดการเรียนการสอน โดยถือให้ผู้เรียนเป็นประโยชน์สูงสุด ยึดหลักการจัดการศึกษาเพื่อนักเรียนอย่างแท้จริง ภายใต้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย คำนึงถึงความต้องการ ความถนัด ความสนใจ ความสามารถ และศักยภาพของผู้เรียน ทั้งยังส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อประกอบอาชีพในอนาคต ซึ่งขณะนี้โรงเรียนบ้านสะปำมงคลวิทยา ได้ขยายชั้นเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกร้อยห้าสิบห้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามสิบหก คน โดยแบ่งครูเป็น ระดับอนุบาล สาม คน ระดับช่วงชั้นที่หนึ่ง เก้า คน ระดับช่วงชั้นที่สอง เก้า คน และระดับช่วงชั้นที่สาม สิบ คน ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านสะปำมงคลวิทยา อยู่ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการมนตรีอารีราช ท่านรองผู้อำนวยการอธิพงศ์ปรีชา และหัวหน้าฝ่ายงานทั้งสี่ฝ่าย ได้แก่ นายจักรพงศ์พกาวัน หัวหน้าฝ่ายงานบริหารงานทั่วไป นายธาริศสวนนุช หัวหน้าฝ่ายงานบริหารงานวิชาการ นายวิรุธวิชัยดิษฐ์ หัวหน้าฝ่ายงานบริหารงบประมาณ และนางสาววีรินชัยสอน หัวหน้าฝ่ายงานบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านสะปำมงคลวิทยา ตั้งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความหลากหลายทั้งทางด้านสังคมและวัฒนธรรม นักเรียนมีความผสมผสานทั้งทางด้านชาติพันธุ์ ไทยเดิม ไทยใหม่ ไทยเชื้อสายจีน และไทยเชื้อสายมาลายู ส่งผลให้มีขนบธรรมเนียม ความเชื่อ ความคิด วิถีชีวิต ที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น และแตกต่างกันในด้านเศรษฐกิจของชุมชน ทั้งนี้โรงเรียนได้ออกแบบหลักสูตร กิจกรรมเสริมหลักสูตร โครงการพัฒนาผู้เรียน การวัดและการประเมินผล จากการวิเคราะห์บริบทชุมชน สังคม ครอบคลุมทั้งมาตรฐานการเรียนรู้ และเป้าหมายของหลักสูตรขั้นพื้นฐาน ด้วยกระบวนการ แอดดี้ โมเดล ทำให้โรงเรียนตระหนักรู้จุดเด่น จุดบกพร่อง สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ตรงตามความต้องการของผู้เรียน และทำให้ผู้เรียนเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด โรงเรียนบ้านสะปำมงคลวิทยา ได้ผนวกนำเอาเป้าประสงค์ของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ความต้องการของผู้เรียน และความเหมาะสมของบริบท จัดตั้งหลักสูตรท้องถิ่นที่มีความยืดหยุ่น และสอดรับกับความแตกต่างของผู้เรียน กล่าวคือ โรงเรียนสร้างพื้นฐานของการประกอบอาชีพ ที่เป็นที่ต้องการของสังคมและชุมชน โดยการพัฒนาความสามารถของผู้เรียน ให้มีทักษะการประกอบการ การทำธุรกิจขนาดย่อม คอมพิวเตอร์ การทำขนมและอาหารไทย ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดให้รายวิชาเหล่านี้เป็นรายวิชาเพิ่มเติมในทุกภาคเรียนการศึกษา โดยปูพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้น จนมีทักษะที่ชำนาญ สามารถประกอบเป็นอาชีพได้ในอนาคต ทั้งนี้ โรงเรียนบ้านสะปำมงคลวิทยา ยังเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเป็นผู้ริเริ่มการจัดตั้งชุมนุม กิจกรรม หรือโครงงานตามความสนใจและความถนัด ซึ่งนักเรียนสามารถขอรับคำปรึกษา พัฒนาและต่อยอดโครงการต่างๆ ร่วมกับครูที่ปรึกษา ครูประจำรายวิชา หรือผู้นำ อาสาสมัคร วิทยากรชุมชน ในขณะเดียวกัน การจัดการเรียนการสอนในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ เน้นให้ผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ ฝึกกระบวนการคิดขั้นสูง ทั้งคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ และคิดอย่างสร้างสรรค์ ผ่านการใช้เทคนิคและวิธีการ สื่อการเรียนการสอนที่ผสมผสานทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่น และเทคโนโลยี มีการบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้เดียวกัน และต่างสาระการเรียนรู้ เน้นให้ผู้เรียนแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และสร้างบทเรียนให้เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต สามารถประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านสะปำมงคลวิทยา ได้รับรางวัลสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ผ่านเข้ารอบระดับประเทศ การประกวดคลิปวิดีโอภายใต้หัวข้อ พลเมืองวิถีใหม่ ในโครงการเผยแพร่อุดมการณ์และค่านิยมประชาธิปไตย คุณครูได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง เพื่อร่วมประกวดโอเบกอวอร์ดระดับประเทศ และเมื่อวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านสะปำมงคลวิทยา ได้เป็นตัวแทนระดับเขตพื้นที่การศึกษา แข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ณ จังหวัดสตูล จำนวน สามสิบเอ็ด รายการ โดยได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งระดับชาติ จำนวนทั้งสิ้น ห้า รายการ นับเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรา ชาวโรงเรียนบ้านสะปำมงคลวิทยาเป็นอย่างยิ่ง และพวกเราจะสร้างผลงานที่ดีเด่นอย่างต่อเนื่องสืบไป